สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วันนี้นำเสนอสินค้า 8 รายการ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนทับทิมสยามประดับเพชร เรือนทอง 85% หนัก 5.43 กรัม ประดับเพชร 1.5 ตัง 18 เม็ด รวม 0.27 กะรัต หน้าแหวนวัดจากโคนนิ้วถึงปลายนิ้วนะคะ สูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 47 ราคา 22,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆ ขนาดไม่ใหญ่ค่ะ ได้ทับทิมสยามสีแดงสด ประดับเพชรดีไซน์หน้างานดูสวยกำลังดี เหมาะกับผู้ชื่นชอบพลอย ทับทิมสยามปัจจุบันจัดว่าเป็นพลอยหายากค่ะ จี้เพชรหัวใจคู่ เรือนทอง 18K หนัก 2.27 กรัม ประดับเพชร 30 เม็ด รวม 0.20 กะรัต จี้ขนาดกว้าง 1.7 คูณสูง 2 เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง 4 มิล ราคา 11,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานจี้เล็กๆนะคะ งานสวยน่ารักขนาดกำลังดีค่ะ ใส่ประดับห้อยคอในชีวิตประจำวัน หรือให้เป็นของกำนัลแทนความหมายดีๆ ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้รับค่ะ กำไลเพชรดอกไม้ เรือนทอง 18K หนัก 16.85 กรัม ประดับเพชร 10 ตัง 7 เม็ด 5 ตัง 12 เม็ด 3 ตัง 24 เม็ด และ 4 ตัง 12 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชร 55 เม็ด รวม 2.50 กะรัต กำไลทรงวงรี รอบวง 18.5 เซน หน้ากว้าง 0.8 เซน เส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง 6.6 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและแถบล็อกค่อมบนตัวเรือน ราคา 90,000 บาท สำหรับท่านที่ข้อมืออวบชอบรอบวงใหญ่ๆ หรือเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้างกว้างๆ งานชิ้นนี้ตอบโจทย์ค่ะ และใช้ทองหนักบาทกว่า งานใช้เพชรประดับหลายขนาด ใช้เพชรขนาด 10 ตัง 5 ตัง 4 ตัง และ 3 ตัง ประกอบรวมกันเป็นรูปดอกไม้ ทั้งหมด 7 ช่อค่ะ งานสวยมาในสภาพดีเพชรเล่นไฟวิบวับค่ะ เข็มกลัดเพชรหน้าทองฉลุลายดอกพิกุล เรือนทอง 73% หนัก 6.15 กรัม ประดับเพชรหลายขนาดเม็ดกลาง 16 ตัง ล้อมด้วย 8 ตัง 8 เม็ด 10 ตัง 2 เม็ด 4 ตัง 8 เม็ด และ 1.5 ตัง 48 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 2.04 กะรัต ก้านกลัดยาว 3 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 51,500 บาท เป็นงานเข็มกลัดสวยหรูดูน่าใช้ค่ะ แหวนทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนทอง 73% หนัก 4.93 กรัม ล้อมเพชร 5 ตัง 12 เม็ด และเพชรบริวาร ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 34 เม็ด 1.02 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.6 คูณ 1.7 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 38,500 บาท งานชิ้นนี้หน้างานขนาดใหญ่ค่ะ การประมาณขนาดสินค้าคุณลูกค้าต้องนำไม้บรรทัดมาวางตรงหน้านะคะ ดูจากตัวเลขที่ทางร้านวัดค่าไว้ค่ะ ชิ้นนี้เพชรสวยและเพชรเยอะ ใส่ประดับขึ้นนิ้วแล้วดูเต็มหน้านิ้วค่ะ เสริมความสวยหรูสะดุดตาแก่ผู้พบเห็นค่ะ แหวนเพชร เรือนทอง 80% หนัก 4.2 กรัม ประดับเพชร 17 ตัง 4 เม็ด 4 ตัง 2 เม็ด และ 3 ตัง 4 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.88 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.7 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 34,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำเพชรเม็ดใหญ่มาวางประดับตรงหน้าแหวนค่ะ บ่าข้างประดับเพชรขนาด 4 และ 3 ตังแบบฝังสอด งานเพชรเยอะขาวเล่นไฟ ใส่ประดับนิ้วแล้วดูดีสวยหรูชวนมองค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 18K หนัก 5.8 กรัม ประดับเพชร 3 ตัง 10 เม็ด 2 ตัง 25 เม็ด และ 1.5 ตัง 15 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 50 เม็ด 1.02 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.7 คูณ 2.3 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 38,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์เท่ๆค่ะ ใส่ประดับนิ้วแล้วชวนให้คนมอง เพราะหน้างานดูโดดเด่นสะดุดตาค่ะ นำเพชรมาเรียงรายฝังสอด ซึ่งเป็นเทคนิคการนำเสนอความสวยงามของเพชรได้ดี ดูแล้วเพชรเม็ดใหญ่ค่ะ งาน jewelry แต่ละชิ้นเมื่อใส่ประดับแล้วแสดงความเป็นตัวตนของผู้สวมใส่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนเพชรบ่าฉลุลาย เรือนทอง 18K หนัก 6.78 กรัม ประดับเพชร 10 ตัง 10 เม็ด และ 2 ตัง 12 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.24 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.3 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 38,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำเพชรเม็ดใหญ่ มาวางเรียงรายจัดเป็นหน้าแหวนค่ะ บ่าข้างทำลวดลายฉลุ และนำเพชรขนาด 2 ตังมาประดับ หน้างานดูหรูใส่แล้วดูภูมิฐานค่ะ การนำเพชรเม็ดใหญ่มาวางเรียงประกอบกัน การส่องแสงประกายของเพชรทำให้ชิ้นงานดูโดดเด่นสะดุดตาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ